ตอนแรกก็จะต้มข้าวต้มแหละ เอาไปมาสงสัย น้ำเยอะเกิน จาก ข้าวต้มสงสัยจะกลายเป็นโจ๊ก โอ้ เนี่ย จากจากข้าว แฉะๆกลายเป็นข้าวต้มจากข้าวต้มสงสัยจะกลายเป็นโจ๊กแป๊บ โปรดติดตามตอนต่อไป เอา